จากหลักประกันไปเพิ่มลูกค้าหรือคนค้ำกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนครับ ผมคลิกค้นหา Enter เพื่อเลือกดู เอาชื่อผมเองก่อนเลยครับ ไวกูล นี่คือตัวอย่างที่ได้พิมพ์ลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของตัว จี พี เอส เพื่อเอาไว้ใช้ติดตามลูกหนี้ของเรา ถ้าคุณคลิกลงไปที่ปุ่มนี้ โปรแกรมก็วิ่งเข้า Google Earth นะครับ เข้าไปชี้แล้วว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ จะได้ไว้ติดตามง่าย เวลามีเซลล์คนใหม่เข้ามาก็จะตามหาได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ผมลองเริ่มเพิ่มกันนะครับ ยกเลิก โปรแกรมบังคับต้องพิมพ์ สิบสาม หลักนะครับ ถ้าพิมพ์ไม่ครบ บันทึกโปรแกรมเตือน กรุณาตรวจสอบหมายเลขประจำตัวประชาชนต้องมี สิบสาม หลัก แล้วถ้าเกินล่ะ ก็ไม่ให้เหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นี่เป็นตัวอย่างครับ ต่อมาผมลองเพิ่มเลย เอกชัยใจดี เลขที่ สองเก้าสี่ หมู่ สี่ ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์สองเก้าศูนย์ โทรศัพท์ ห้าสองศูนย์เจ็ด อันนี้ถ้าไม่รู้ก็ผ่านไปก่อนนะครับ ที่ทำงานใส่ลงไปครับ จริงๆโปรแกรมต้องการแค่ขั้นต่ำนะครับ เลขบัตรประชาชน ประชาชน ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ แค่นี้พอแล้วครับ ที่เหลือก็เป็น แต่นี้มันเป็นของสำคัญที่ต้องพิมพ์อยู่แล้ว ผมก็สถานะพิมพ์ไม่ได้ครับ คลิกไม่ได้ ต้องโปรแกรมทำให้ บันทึกครับ เสร็จเรียบร้อย กรณีอยากจะเรียกกลับขึ้นมาแก้ไขนะครับ ก็เลื่อนดู แต่นี้ไม่ไหวแน่ครับ เยอะไปหมดเลย ให้ค้นหาพิมพ์ครับ เอกชอ พอแล้วครับ Enter แล้วก็ดับเบิลคลิกเลือก รอสักครู่ครับ กำลัง loading อยู่นะครับ อันนี้ทำกับเซิร์ฟเวอร์โดยตรงเลย คุณก็สามารถที่จะเอ่อเพิ่มเติมแก้ไขได้ ซอยสี่ข้างมอแม่โจ้ แล้วก็บันทึกลงไป ก็เสร็จการเพิ่มคนกู้หรือคนค้ำนะครับ เพราะว่าในหนึ่งคนเนี่ย ดูตัวอย่างอีกนิดนึงครับ สามารถเป็นได้ทั้งคนกู้และคนค้ำนะครับ บางคนอาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นแต่คนกู้อย่างเดียวก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ